ที่มาที่ไปของการเรียนการสอนวิชาภาษาพม่าในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยของเรานะคะ เริ่มจากการที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือที่เราเรียกว่าสพฐเนี่ยได้คัดเลือกโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยให้เข้าร่วมโครงการพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียนหรือ Spirit of ASEAN ตั้งแต่ปี 2553 ที่ผ่านมาค่ะ โครงการนี้เกิดขึ้นนะคะเพื่อรองรับปฏิญญาชะอำหัวหิน ว่าด้วยการเสริมสร้างความร่วมมือทางด้านการศึกษา โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือการบรรลุประชาคมอาเซียนที่ครอบคลุมทั้งการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมภายในปี 2558 ค่ะสำหรับหลักสูตรอาเซียนศึกษาโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยของเรานะคะ เราได้จัดการเรียนการสอนเป็นอย่างเป็นระบบโดยเปิดการสอนวิชาภาษาพม่าให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และวิชาภาษาจีนนะคะให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้ภาษาและวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากการเรียนการสอนแล้วนะคะ เรายังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลายและก็น่าสนใจมากเลยนะคะ แบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ อันแรกก็คือกิจกรรมภายในโรงเรียนได้แก่การจัดค่ายภาษาพม่า การจัดค่ายเยาวชนอาเซียน การจัดชุมนุมอาเซียน กิจกรรมวันอาเซียน และนิทรรศการ Open House ค่ะ ซึ่งเราถือว่ามันเป็นโอกาสที่นักเรียนจะได้แสดงผลงานนะคะ และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันค่ะ ส่วนกิจกรรมภายนอกโรงเรียนนะคะ เรายังมีการจัดค่ายเยาวชนอาเซียน หรือที่เราเรียกว่าอาเซียน Youth Junior แล้วก็อาเซียน Youth Camp ซึ่งจัดโดยสพฐนะคะ หน่วยงานต้นสังกัดของเรานะคะ ก็จะเชิญเราไป จัดเด็กไปร่วมกิจกรรมตรงนี้ แล้วก็ยังมีค่ายนานาชาติอีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีอาเซียนสัญจรนะคะ ไปให้ความรู้กับโรงเรียนต่างๆ แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ที่ร้องขอมานะคะ และอีกอันหนึ่งที่เป็นกิจกรรมใหม่สำหรับเราคือการแข่งขันทักษะวิชาภาษาพม่านะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีการแข่งขันในระดับจังหวัดระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศค่ะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงนะคะ และก็สร้างเครือข่ายกับเพื่อนๆจากประเทศต่างๆ ในอาเซียนค่ะ
สำหรับใครที่สนใจหลักสูตรนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผู้ปกครองสามารถส่งน้องๆนะคะ มาเรียนในโครงการอาเซียน หรือว่ามาเรียนต่อที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยได้นะคะ เพราะว่าแนะนำเลยนะคะว่าภาษาพม่าเนี่ยเรียนจบแล้วนะคะ เรียกได้ว่ามีภาษาติดตัวแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณครูที่นี่นะคะ เรียกได้ว่าสุดยอดมากนะคะ ของจังหวัดลพบุรีค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ไปดูการเรียนการสอนของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยกันค่ะ
ข้าวต้มบอกว่าอะไรคะ สามเปีย ทำไมสิ Look at me please สามเปี้ยว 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 ใช่ ถูกต้องค่ะ นี่อะไรคะอีจากเวอีจากเว how to say in Thai? ปาทองโก โอเค.